สรุปผลฮานอยประจำวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวานนะครับ เมื่อวานตัวรูดมาในฮานอย เอ่อ ปกตินะครับ ให้รูด สาม มา ห้าสาม ให้ตัวเน้นไป หกสาม ก็ มา ห้าสาม ได้แค่ตัวรูดนะครับ ส่วน สาม ตัว สาม ตัวรอง ไปแตกฮานอยเฉพาะกิจนะครับ แล้วก็ ชุด สาม ตัว ชุด สาม ตัวเมื่อวานแตกไป สอง รอบนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจกับฮานอยพิเศษ คนที่ติดตาม ผ่านวิดีโอนี้นะครับ ก็ ไป ดูชุด สาม ตัวได้ในเพจ ใน Facebook นะครับ เพจชื่อหวยเล็กสมศักดิ์ก็เข้าไปดูได้ชุด สาม ตัวอยู่ในนั้นนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ทั้งเพจใน Facebook แล้วก็ใน YouTube ฝากด้วยครับ โชคดีมีตังค์ใช้ เฮงๆรวยๆครับ